เจฟาร์มได้บอลครับบอลอยู่ที่เจ้าเดียว ขึ้นไปที่ไผ่หลวงไผ่หลวงเข้ากลาง บอลอยู่ที่แจ๊ด ไผ่หลวงได้บอล ถึงบอลอยู่ครับ ขึ้นหลังไปเอิร์ธแทง ไปทางซ้าย บอลอยู่ที่เจ้าเดียว เอเจฟาร์มได้ครอบครองบอลครับตอนนี้อยู่ที่แจ๊ดแจ๊ดป้ายมาขวา ขึ้นไปอนุตัดบอลแล้วโจยิงโอ้ยลูกแรกเป็นประตูได้เซฟครับตอนนี้ หนึ่งเซฟแล้ว เอาแล้วครับตัวแสบจูเนียร์ทักทายก่อนครับ โจเปิดบอลยัดเข้ามาติดไผ่หลวงออกหลังได้เตะมุม ตัวแสบจูเนียร์แทงบอลเข้ามายัดประตูโชกบอลออกด้านข้างไป เป็นตัวแสบได้เล่น ตัวแสบคืนบอลไปที่หลัง โอ้ยสะดุดบอลย้อนหลังไปแจ๊ดได้บอลโยกไปให้เจ้าเดียว เตะประตูออกมาสกัดยังไม่เข้าครับบอลหลุดไปหา เอิร์ธว่าไงเอิร์ธถ่ายบอลเล่นเร็วแล้วครับตอนนี้เอเจฟาร์มไปบอลไปที่ขวา ไปหลวงเข้ากลางเจ้าเอิร์ธ ไปมาขวาขึ้นไปซ้าย อืมจับบอลไม่อยู่ตัวแสบจะได้เล่น ตัวแสบยกโอ้ย บอลออกข้างไป เจฟาร์ม ล็อกหนึ่งสองแทงมา ไอเดียวเดียวไม่ผ่าน ตัวแสบจูเนียร์ ว่าไงไม่ผ่านเหมือนกันเจ้าเอิร์ธบอลเจ้าเอิร์ธคุกคิกเอาแจ๊ดว่าไงโดนเตะอัดปั๊ม เข้ามือผู้รักษาประตู ประตูออกบอลเร็วเลยครับอืมยังติด เอิร์ธว่าไงขึงบอลหนึ่งสอง ล็อกกระชากเข้าหลุดสามบอลไปทางกาบซ้าย เดี๋ยวว่าไง เดี๋ยวขึงหนึ่งสองไม่ผ่านปั๊มบอลมาได้ตัวแสบจูเนียร์แทงบอลมาทางกาบซ้ายได้บอลอยู่ครับ แทงบอลไม่ผ่านเหมือนกันไผ่หลวงแย่งบอลมาได้ คืนหลังไปเจ้าซุปได้เล่น แทงบอลมาให้ เจ้าแจ๊ดแจ๊ดว่าไงยกไม่ผ่านเอาแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วยิงไหมจ่ายอืม ประตูจะได้ออกบอลครับ ไหลบอลเข้ากลาง บอลอยู่ที่เดียวแทงไปให้ไผ่หลวงไม่ถึง ตัวแสบจูเนียร์ตัดบอลได้โอ้ยยังโดนบอลทิ่มออกมา ตัวแสบจูเนียร์ได้บุกต่อเนื่องครับตอนนี้ ตัวแสบยกไม่ผ่าน เอเจฟาร์ม ขึ้นบอลไปที่เจ้าเอิร์ธ เอิร์ธแทงเข้ากลาง ไผ่หลวงไม่ผ่านอีกแล้วตัวแสบจูเนียร์ว่ายังไงสองต่อสองแทงบอลไหลไม่ถึงเอายังอยู่แล้วแล้วยังคุกคิกโอ้ยโดนตัดบอลไม่ได้ก่อนไผ่หลวงโยกยาวไปที่เจ้าแจ๊ดเอาแล้วครับแจ๊ดว่าไงหลุดสามไหมสามเอาอยู่ไหมเอาอยู่ครับ อืมบอลออกข้างไป โอ้คู่นี้นะครับยังกินกันไม่ลงนะครับ ยังเสมอศูนย์ศูนย์ เอเจฟาร์มแทงบอลมาให้แจ๊ดคืนไปยังติดเจ้าโจโจว่าไงโจแทงมาเอาหลุดเดียวหลุดอีกแล้วว่ายังไงหนึ่งสองต่อสามโอ้โหโดนตัดบอลได้เอาแล้วเอเจฟาร์มได้บุกบ้างบอลอยู่ที่ไผ่หลวงไผ่หลวงแทงมาให้แจ๊ดแจ๊ดมาให้แจ๊ดยกไปให้เอิร์ธหลุดเดียวแล้วยิงยังติดเซฟแล้วก็ยิงโอ้ยไม่อยู่จริงๆไหลเข้าขาไผ่หลวงซัดตุ้มเข้าไป go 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 หนึ่งประตูต่อศูนย์ เอเจฟาร์มออกนำแล้วนะครับ คนยิงก็คือไผ่หลวง เอาละครับมีสกอร์เกิดขึ้นแล้วนะครับตัวแสบจูเนียร์ เป็นฝ่ายตามหลังนะครับตอนนี้ได้ครองบอล โอ๊ตโยกขึ้นไป บอลไหลเข้ามือผู้รักษาประตู ออกบอลสั้น บอลป้ายไปขวาป้ายไปซ้าย บอลอยู่ที่เจ้าเดียว ยกบอลแทงเข้ากลาง บอลมาที่กลับขวา ไหลไปซ้าย เดี๋ยวเดี๋ยวยกบอลขึ้นไป ยังคุกคิกอยู่ เอิร์ธ ออกบอลมาทางกลับขวา ไหลเข้าไปแล้วแล้วก็คอสยังติดบล็อกออกหลังได้เตะมุม เดี๋ยวเวลาสี่นาทีนะครับสำหรับครึ่งแรกโยกบอลขึ้นไป อืมบอลออกข้างไปก่อน โอ้บอลขึ้นมายังไม่ผ่าน เอเจฟาร์มตัดบอลได้ ไหลมาให้เอิร์ธเอิร์ธพึงบอล แทงเข้าแล้วกดยังติดเจ้าโอ๊ตโดโซสกัดออกข้าง ยกบอลขึ้นไปคุกคิกอยู่บอลถูกจิ้มออกข้างไปอีกครั้ง อาจจะอาจจะอาจจะโอ้ยไหล
เก่ง เก่ง
ลงไหมบอลสำรองครับ
เก่ง
ยกบอลขึ้นไป ยังติดเอเจฟาร์มบอลออกข้าง ยังคุกคิกอยู่หน้าประตูของตัวแสบนะครับ บอลปิ้นออกข้างไปตัวแสบจูเนียร์จะได้เล่น โดตั้งบอลออกบอลโยกขึ้นไป หลุดไปถึงผู้รักษาประตู ปล่อยบอลออกข้างไป สัปดาห์หน้าจะมีการแข่งขัน ฟุตซอลถ้วยนะครับรุ่น สิบสาม ปีชายนะครับแล้วก็ประชาชนหญิงนะครับ จะแข่งวันอังคารวันพุธนะครับเตรียมรับชมความสนุกได้นะครับสัปดาห์หน้า การแข่งขันถ้วยจบในวันเดียวนะครับของแต่ละรุ่นไปครับหลุดยิงโอ้ยออกข้าง เฉียดเสาไปนิดเดียว นะครับสัปดาห์หน้าสองรุ่นนะครับ เตรียมความพร้อมไว้นะครับสำหรับฟุตซอลถ้วย ก่อนจับไม่อยู่ออกข้างไปเป็น เอ เจ ฟาร์มจะได้เล่นนะครับ สกอร์ตอนนี้ยังอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเป็น เอ เจ ฟาร์มออกนำ เจฟาร์มได้บอลเล่นบอลสั้นเข้ามาตรงกลางบอลอยู่ที่เจ้าเดียวกระชากขึ้นไปริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วกดเข้ามา ติดออกหลังได้เตะมุม เจฟาร์มแทงบอลโอ้โหทะลุหมดเลย เป็นตัวแสบจูเนียร์ครับจะได้เล่น บอลให้เจ้าโอ๊ตโอ้ยโอ๊ตหลอกครับหลอกตัวเองด้วยครับยกบอลขึ้นไปยังได้อยู่ตัวแสบจูเนียร์จ่ายบอลไม่ผ่านเออตัดบอลได้คืนไปที่ไผ่หลวง ไผ่หลวงป้ายบอลมาให้เอิร์ธ เอิร์ธแทงมาซ้ายยังได้บอลอยู่แจ๊ดว่าไงแจ๊ดเล่นหนึ่งสองชิงกันแล้วก็โอ้โห ไหลบอลก็ฉอกเข้าไปถึงมือผู้รักษาประตู ไว้เบียดหนึ่งสองว่ายังไงอืมบอลกระฉอกเข้ามือ ผู้รักษาประตู ไผ่หลวงได้บอลอยู่ ยกไปซ้ายโดนตัดบอลได้อีกแล้วเอาหลุดสองสองว่ายังไงผ่านไหมสองสองกระชากเข้ากลาง โอ้โหเจ้าเอิร์ธดักบอลมาได้ เอิร์ธเตะบอลยัดขึ้นไป ติดเจ้าโจ ตัวแสบได้บอลกระชากไปทางขวาบอลยังกุกขีกครับตอนนี้โจได้บอลครับ แหวกสามได้ไหมโอ้ยไม่ผ่าน เอาตัวแสบบังบอลไว้ยังไงแทงบอลให้โจโจเหยียบบอลล้มโอ้ยเอาแล้วบอลยังคุกขีกเข้าไปหาตัวแสบตัวแสบโดนบังไว้ก่อน บอลยังได้อยู่ครับ เอ เจ ฟาร์มว่ายังไงลากไปแทงบอลเข้ามาผู้รักษาประตู ล้มรับบอลได้ส่งบอลเร็วมาที่ ตัวแสบจูเนียร์ได้เล่นนะครับตอนนี้ตัวแสบจูเนียร์ขึ้นไปสองคน ยกใหม่ผ่านไผ่หลวงกระชากบอลขึ้นมาแล้วตอนนี้แทงบอลไปซ้ายป้ายมาขวาแล้วก็ยังอยู่ ยังไงแจ๊ดเอาโดนตัดบอลไม่ได้โจไปแล้วตอนนี้สองต่อหนึ่งเล่นบอลเร็วสองต่อหนึ่งว่ายังไงยกใหม่ผ่านโดนสกิดออกข้างไป เป็นเวลาของการบุกตัวแสบครับตอนนี้ เล่นบอล มาที่กลับซ้ายยกเข้ากลางบอลอยู่ที่โจโจกดเลยยิงโอ้ย เอาละครับเกมครึ่งหลังได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ยิงติดบล็อกโอ๊ตโดโซออกข้าง โอ๊ตเดินกระเพกเลยครับตอนนี้ เอาละครับเล่นสั้นคืนหลังมา บอลอยู่ที่เจ้ากร โอ้รู้สึกว่าจะเปลี่ยนเอาชุดสองลงมาครับ เอ เจ เอ เจ นักเตะเยอะครับ rotation ทั้งทีมได้ ตอนนี้น่าจะเป็นชุดที่สองครับที่ลงมา ส่วนตัวแสบจูเนียร์มีห้าคนพอดีไล่ตัวเปลี่ยนครับ บอลอยู่ที่กราบขวาว่ายังไงแทงบอลอืมอีกนิดเดียวว่ายังไงบุกแล้วครับตัวแสบจูเนียร์โอ้ยแทงบอลออกข้างไป ตอน ตอนนี้เอเจฟาร์มก็ยังได้ของบอลอยู่ครับบอลอยู่ที่เจ้ากร ตอนได้บอลอยู่แทงมาให้ไผ่หลวง ไผ่หลวงว่ายังไงแทงบอลทะลุไม่ถึงครับตัดบอลได้ตัวแสบยังได้บอลอยู่บอลคุกคิกบอลอยู่ที่ไผ่หลวงไผ่หลวงคืนหลังไป ผู้รักษาประตูได้บอลออกบอลไปขวา อยู่ที่ เจ้าการ ผ่านให้เจ้ากร บอลคืนหลังไปโอ้ยจับบอลไม่อยู่บอลไหลไปถึงมือผู้รักษาประตู ออกบอลมาทางกลับซ้าย บอลได้บอลกระชากเข้ากลางเล่นหนึ่งสองผ่านโอ๊ตไหมโอ๊ตไม่ให้ผ่านจี้หมอข้างไป โอ้ยวันนี้โอ๊ตช่วยตัดบอลได้หลายจังหวะเลยนะครับวันนี้ มีส่วนร่วมกับเกมมากครับเจ้าโอ๊ต แทงบอลไป ยกบอลอืติดบอลออกข้างไป ท้ายบ้านบังมาหรือยังครับท้ายบ้านบัง ท้ายบ้านบังทำไมดูเงียบๆเนาะวันนี้ เอาละครับบอล ยังเป็นของ เอ เจ Farm ล็อกซ้ายเข้ามา ทิมเข้ากลางเอาตัวแสบจูเนียร์ตัดบอลได้เล่นสั้น บอล อดทิ้งหนึ่งสองหนึ่งสองก่อนว่าไงโอ้ย อ้าวหลุดเดียวก่อนโขกเข้าไปแล้วไผ่หลวง ดึงบอลมาก่อนครับ ตัวแสบจูเนียร์ลงไปรับได้เร็วมากแทงบอลออกซ้ายก่อนยกขึ้นไป ออกหลังไปครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าตัวแสบจูเนียร์เอาอยู่ครับ เปิดเกมใส่ได้ด้วยนะครับตอนนี้เล่นไปเจ้าโอ๊ตว่ายังไงโอ้จับบอลห่างตัวยังได้อยู่คืนหลังไป ตัวแสบจูเนียร์ยกบอลถึงหน้าไหมไม่ถึง ตัดบอลออกข้างไปตัวแสบจูเนียร์ยังได้ครองบอล แห่งซานโจยกให้โอ้ยเพื่อนเอาบอลไว้ไม่อยู่ ออกหลังดิเมื่อกี้อ่ะได้เตะมุมครับเตะมุม เป็นลูกเตะมุมครับยกขึ้นไปเอ้าย้อยหลังโอ้ ยนิดเดียวเกือบ ยกเหมือนกันอืมโอ้เจ้าโจลงไปรับเร็วมาก ส่งบอลให้เจ้าอ้าวหลุดเดียวเหมือนกันว่ายังไง ว่ายังไงครับยังได้บอลอยู่แทงบอลคืนหลังไปบอลอยู่ที่เจ้าโจโจได้บอลแทงไปซ้าย หลอกซ้ายเหมือนกันว่ายังไง บอลหลุดไหมเอ้ากุกกิกอยู่หน้าประตู อย่าได้บอลอย่าโยกมาให้ บอลพักอกกระโดดขึ้นไปแล้วก็หลอยออกข้าง ตัว แสบจูเนียร์ได้เล่นเล่นสั้นครับบอลอยู่ที่โอ๊ตโดโซ โอ๊ตโยกขึ้นไปไม่มีเพื่อน เอิร์ธลงแล้วครับตอนนี้ แทงบอลเข้ากลางยังติดตัวแสบจูเนียร์ เจฟาร์มโยกขึ้นไปข้างหน้า เจ้าโจตัดบอลได้โจลงไปเล่นล่างแล้วครับตอนนี้ เตะบอลออกข้างไป เหลือเวลาหกนาทีสำหรับครึ่งหลังนะครับ เตะบอลให้เจ้า เอิร์ธไหลไปให้แจ๊ดเอาโอ้ยังติดประตูแน่นอนครับเอาหลุดเดียวคราวนี้มาแล้วครับมาแล้วมายังไงไหลมาแล้วก็ไหลมาแล้วก็โอ้ยติดเซฟประตูโอ้ยสวยเลยครับลูกนี้ชิงกันหนึ่งสองแต่ประตูไม่ยอมมาเอ้าเอ้าทางนี้ก็หลุดยิงยังติดประตูโอ้โหแลกกันมาแล้วตอนนี้บอลยังไม่ออกยังกดอีกโอ้ยโก้โก้โก้ สองประตูต่อศูนย์ ประตูบอกว่ายืนบังประตูมองไม่เห็นจริงๆครับลูกนี้ ไม่งั้นประตูก็เซฟได้อีก เอาละครับตอนนี้ เอ เจ ฟาร์มจูเนียร์ออกนำเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้ว มาครับเกมเดินต่อครับตัวแสบจูเนียร์ได้บอล ถือว่าสูสีนะครับผัดกันลุกผัดกันรับตอนนี้อยู่ที่การจบสกอร์แค่นั้นเอง ทั้งคู่สูสีกันมากเอาได้บอลโจตัดบอลมาได้อีกแล้วเอาแล้วหลุดอีกแล้วคราวนี้ยิงเลยโอ้ติดเซฟออกหลังได้เตะมุมโอ้ยแลกกันมันครับตอนนี้อยู่ที่สกอร์แค่นั้นเอง เตะบอลเอิร์ธกระดกมาหลัง เดี๋ยวว่าไงโอ้ยระวังแข้งกันด้วยระวังแข้ง เบาๆ เอาเล่นสั้นกับเอิร์ธ เอิร์ธไหลมาซ้าย แทงไปซ้ายยังอยู่อ้าวแต่ ตัดบอลเข้าไปทางตัวแสบจูเนียร์ได้บุกแล้วนี่ครับตัว playmaker ของทีมตัวแสบจูเนียร์เจ้าโจ ยกกระดกมาขวาโอ้ยบอลลอดขาเพื่อน แทงบอลไปซ้ายแล้วยกเข้า แล้วก็ยังไม่ผ่าน ประตู เก่งจริงๆครับตัวนี้ ถือว่าเหนียวพอตัว เจฟาร์มยังได้บอลอยู่ เล่นสั้นอือออกมากดห่างประตูไปหน่อยเดียว เวลาเหลือสามนาทีครับสำหรับครึ่งหลัง ตัวแสบจูเนียร์จะทำยังไง กับเวลาที่เหลือครับตอนนี้ตัวแสบจูเนียร์จะต้องเปิดเกมแล้วครับ ยกบอลมา บอลอยู่ที่ไผ่หลวงไผ่หลวงป้ายไปขวาแจ๊ดยกเข้ายังติดโอโดโซเอาแล้วครับตัวแสบจูเนียร์ได้บุกโจว่าไง โจแล้วว่าไงยากกระชากไปแล้วก็ยังได้อยู่อืมติดออกข้าง ตัวแสบจูเนียร์ยังได้เล่น ลูกนี้ว่ายังไงตั้งบอลไว้แล้วมองหาเพื่อนไหลให้ที่โจโจจับบอลกระชอกเข้าเท้าไผ่หลวงกระชากบอลขึ้นไปทางกาบซ้ายแล้วไหลไปขวาแล้วก็โอ้ ยแจ๊ดแปเน้นๆแต่บอลไม่ตรงกรอบ ออกหลังไป ตัวแสบจูเนียร์ได้ออกบอลออกบอลไกลครับเอาบอลกระชอกเอาว่ายังไงอืม โอ้ยบอลไหลผ่านหน้านิดเดียวเอิร์ธว่ายังไงเอิร์ธลากขึ้นไป เอิร์ธแทงบอลไปขวาให้แจ๊ด พิมพ์ให้เอิร์ธต่ออีกครั้งหนึ่งเอิร์ธดึงบอลกลับมาไหลมาแล้วก็แปะโอ้โห จ่อจ่อครับ เรียบร้อยไผ่หลวงอีกแล้ว go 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 สามประตูต่อศูนย์ครับ เอ เจ ฟาร์มจูเนียร์ออกนำ ตัวแสบจูเนียร์ ยันไหวไม่ไหวจริงๆ เอาละครับกับเวลาที่เหลือตัวแสบจูเนียร์จะมีสักลูกไหมอยู่ที่เจ้าโจครับ ตัวแบกของทีมยกยิงขึ้นไปประตูรับอยู่หนึบเลยครับ ตัวออกบอลสั้น เล่นบอลป้ายมาซ้าย ยังอยู่ครับ ออกแล้วครับบอลออกไปแล้วไปเล่นครับตัวแสบจูเนียร์เล่นสั้นบอลอยู่ที่โจ ยกขึ้นไปโอ๊ตโอ๊ตตัดไกลเลยหลอยแล้วก็โอ้ยเกือบปิ้นเกือบปิ้นครับ โอ๊ตจอบหลอยครับ ยิงไกล ไหลไปแล้วครับว่าไงบอลอยู่เข้ากลางเล่นบอลเร็วบอลอยู่ที่ไผ่หลวงไผ่หลวงเข้ากลาง ดึงบอลอยู่หนึ่งสองแล้วก็ไปไปขวาโอ้ยไม่เข้าใจกัน เป็นตัวแสบจูเนียร์ได้เล่นบอลจากด้านข้างนะครับ เหลือเวลาหนึ่งนาทีนะครับนาทีสุดท้ายครับ ตัวแสบจูเนียร์ขอสักลูกปลอบใจครับ เพราะว่าลูกได้เสียมีผลนะครับตอนดับ ตัวแสบจะต้องเอาแล้วว่าอย่างไรโจจิ้มโอ้ยไม่ทันโดนสะกิดออกหลังก่อน เอาละครับน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของตัวแสบแล้วจริงๆ ตัวแสบจูเนียร์ว่ายังไงตอนนี้ขึ้นมาหมดแล้วครับจะมี open play เห็นไหม ยกขึ้นมาโอ้ไม่มีเพื่อนเติมเอาแล้วครับก็จะเป็นการลุกครั้งสุดท้ายของ เอ เจ ฟาร์มเหมือนกันไผ่หลวงว่ายังไง ว่ายังไงตัวแสบลงไปรับหมดแล้วตอนนี้ตัวแสบไม่ยอมเสียเพิ่มเตะยกขึ้นมา